ยิ่งโตยิ่งฉายแววความสามารถรอบด้านสุดๆค่ะสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวคนเก่งของคุณแม่แอฟทักษอรนะคะ ที่ล่าสุดก็คือขึ้นโชว์บนเวทีเต็มรูปแบบทั้งร้องทั้งเต้น งานนี้ค่ะมีกำลังใจแน่นๆ ชิดติดขอบเวทีนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่อย่างสงกรานต์เตชะณรงค์แล้วก็แอฟทักษอรรวมไปถึงหนุ่มนนกุลด้วยค่ะโดยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ค่ะที่แฟนๆเขาก็แห่กดไลค์กันเลยนะคะ หลังจากที่ได้เห็นความสามารถรอบด้านของน้องปีใหม่ ทั้งร้องทั้งเต้นประกอบ แล้วก็แสดงได้อย่างมั่นใจมีพลังค่ะ ทุกสเต็ปก็คือเป๊ะไม่ไหวบอกได้คำเดียวนะคะว่าสะกดทุกสายตาสมกับเป็นเด็ก Gen Z ในยุคนี้สุดๆ แล้วถ้าใครได้ติดตามนะคะ เป็นแฟนคลับของน้องปีใหม่เองเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าน้องความสามารถไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ ซึ่งหลังจากโชว์เสร็จนะคะ ก็เรียกเสียงปรบมือจากผู้ชมกันทั้งงานเลยทีเดียวและอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญนะคะ ที่หลายคนก็ประทับใจตามไปด้วยเนี่ยก็คือมีภาพร่วมเฟรมกันของครอบครัวค่ะ ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะ ในงานนี้ ซึ่งก็มีทั้งคุณพ่อสงกรานต์คุณแม่แอฟทักษอร แล้วก็หนุ่มนนกุลหรือว่านนชานนท์ค่ะ ซึ่งก็เป็นหวานใจของคุณแม่แอฟนะคะ รวมถึงก็ยังมีคุณยายที่มาให้กำลังใจอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียวบอกได้เลยนะคะว่าแต่ละคนก็มีแต่รอยยิ้มสดใส แล้วทางด้านของน้องปีใหม่เราก็ยิ้มแก้มปริเลยค่ะ ได้รับการ support ที่ดีนะคะ จากทุกๆคนในครอบครัวขนาดนี้ และนอกจากนี้ก็มีภาพเบื้องหลังนะคะ แบบฉบับ สาม คนอย่างแม่แอฟ และก็พี่นนกุลรวมไปถึงน้องปีใหม่ค่ะ บอกเลยว่าเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ แฟนๆพอได้เห็นภาพนี้แล้วเนี่ยก็คือแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว อย่างบางคนก็บอกค่ะว่าคนเก่งของมามีเด็กดีของพี่นนท์กำลังใจพี่ปีมาเต็มร้อยเลยค่ะ อบอุ่นน่ารักมากๆและอีกหลายๆคนก็เข้ามาชื่นชมค่ะความเก่งแล้วก็ความน่ารักของน้องปีใหม่นะคะ บอกว่าเด็กๆเนี่ยก็เก่งทุกคนเลย He has my back ยิ้มตามนิดๆเก่งที่สุดค่ะรอฟังเพลงเดี่ยวของน้องปีนะคะ เสียงน้องปีเนี่ยสดใสเพราะมากๆ อยากฟังเพลงที่น้องปีแต่งแล้วก็ร้องเองด้วยค่ะรอนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ขอชื่นชมในความสามารถของน้องปีใหม่ แล้วก็อีกหลายๆคอมเมนต์เลยละค่ะแล้วเห็นแฟนคลับนะคะเขาแซวถึงประโยคที่ว่า he has my back แล้วเนี่ยต้องพูดถึงหนุ่มนนกุลเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะน้องปีใหม่เองก็บอกว่าพี่นนกุลเนี่ยเป็น supporter ที่ดีของคุณแม่แล้วก็ของปีใหม่ด้วยนะคะและก็อย่างที่หนุ่มนนกุลค่ะเขาเปิดใจถึงเรื่องนี้ไปว่าดีใจมากๆแปลว่าน้องปีใหม่เนี่ยสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเราได้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักได้ใช้เวลาอยู่กับน้องมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยน้องเป็นเด็กที่อัธยาศัยดีมากๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเลยหลังจากที่ได้ฟังน้องปีใหม่เปิดใจถึงตัวเองเนี่ยก็ดีใจ แต่ส่วนตัวมันก็มีในใจลึกๆที่คิดว่าตัวเองไม่ใช่คนที่ใส่ใจคนอื่นขนาดนั้น ส่วนตัวเราค่อนข้างจะเชื่อว่าเพราะน้องเขาเนี่ยอัธยาศัยดีมากๆหรือเปล่า เลยทำให้น้องพูดถึงเราในแง่ดี แต่เราก็คิดว่าเราโอเคในระดับหนึ่ง และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่แฟนๆเห็นแล้ว เรียกว่าต้องมีรอยยิ้มไปตามๆกันอย่างแน่นอนเลยละค่ะ